สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายหนิงมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> หัวสะอุกสะอุยพี่น้องเอ้ยได้รับของฝาก
ได้หยังกิน
อันนี้โยเกิร์ต
เด้อรู้จัก
ชื่อไว้ถ้ากินกับของฝากพี่น้องค่ะ
รู้จักอยู่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากตลาดมินบุรีพี่น้องค่ะ อันนี้เพิ่นเห็นไหมค่ะ ขายผลไม้ เห็น เอฟ ซี ยายหนิงนี่ละเพิ่นโทรมาหา ก็ไม่ได้ขอนะคะ แต่ก็น้ำใจของเพิ่นเนาะ มีหกหน่วยพี่น้องค่ะ หกลูกนะคะ แต่ยายหนิงก็บ่ได้ถามว่าเราขายจังใด แต่ว่ายายหนิงฟรีค่ะ ฟรีพี่น้องค่ะ นี่ เดี๋ยวเราต้องยก ยกลังออกก่อนพี่น้องว่ามันได้จากหน่วย เบิ่งไปนำกันพี่น้อง ยายหนิงจะกินกับโยเกิร์ตนะคะ หนึ่งแล้วมันบอ สองค่ะ โอ้ คือห่อมาอย่างดีแท้ ขอบคุณเด้อ คนสวย สามพี่น้องค่ะ ตะกี้อันมาจากเชียงใหม่มันจะเป็นลูกสีเขียวๆ มันแล้วแต่ แต่พันธุ์พี่น้องค่ะ สี่พี่น้อง สนุกกินอีกละยายหนิง แม่นหยังวะติ กินคนเดียวหกลูก เพราะว่ากบเมืองศรีเพิ่นจะไม่ชอบ เราบอกว่ามันจะออกรสคาวๆจากหน่อยว่าซั่น ยายหนิงนี่มาเป็นสวนเลยก็ได้นะคะ สำหรับอะวาคาโด เอิ้นถือบ่ อะวาคาโด <laughs> โอ้ยเนาะ อ่านถือบ่ แม่นอยู่ละ เอิ้นบ่ถือก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย อะวาคาโดนี่ล่ะ อันนี้ แต่ว่าหน่วยนี่มันทรงจะ ได้ที่พี่น้องค่ะ แบบนี้ แบบนี้ มาเด้อค่ะ มาเด้อ มากินของฝากด้วยกัน ปาด เมล็ด ยังใหญ่เลยนี่พี่น้อง กินกับโยเกิร์ตก็ได้ หรือตักกินเฉยๆก็ได้พี่น้องคะ เดี๋ยวเสี่ยงมีดก่อน อืม เพิ่นกะพอดีเลยอ่ะพี่น้อง อืม จับ ขอให้กิจการรุ่งเรือง ลูกค้าหลายๆขายดีๆเด้อค่ะ อืม ถ้ามันซื้อก็สิหลายร้อยอยู่พี่น้องค่ะ มันหอมหวานสำหรับยายหนิงนะคะ อืม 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 สำหรับคนที่ลดความอ้วน ขอบคุณเด้อน้องจอยคนสวย มื้อนี้วันหยังเนี่ย ศุกร์ ส่งวันพุธพี่น้องค่ะ สามมื้อ ของมาฮอด ช่วงยายหนิงออกไปขายของ ก็เลยบ่ได้รีวิว อืม จะได้เด้เราเป็น เอฟ ซี ตั้งแต่เฮ็ดคลิปได้สองเดือน ยายหนิงเฮ็ดคลิป เดือนตุลาพฤศจิกา ช่วงธันวา เราขอเบอร์โทรเราโทรมาหา สินน้ำใจพี่น้องค่ะ ได้กินของแซ่บก็อยากให้เอื้อยได้กิน โอ้ เม็ดใหญ่เนาะ ยายหนิงสิเอาจักสองหน่วยเด้สิเทิร์นให้สมอยากเลย อืม อยู่ในตลาดพี่น้องคะ ลูกกลม สีเขียวไม่ได้ม่วง ได้ละหกสิบบาท อันนี้หกหน่วย หกหน่วย ก็บ่รู้เท่าใดเราก็บ่ตีค่าราคา เพราะว่าเราเอามาให้กิน แซ่บพี่น้อง เลี้ยงซอยกันพี่น้อง ตรงนั้น เละจักหน่อย คือความหมายว่ามันสุกกันเนาะ ก็สิเป็นหน่วยนี่ล่ะ เอาออกไว้ก่อน อันนี้ก็ค่อยกินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวยายหนิงสิพาคิดเมนูพี่น้องคะ อาจสิเป็นต้ม ต้มน้ำกะทินะ เฮาอั่นปอกแบบนี้ตักๆใส่จาน ราดน้ำกะทิ ก็สิแซ่บคือกัน แต่ไม่ต้องเอาหวานมาก อืม ของแซ่บยายหนิง <laughs> มาเด้อค่ะ ไก่ไก่ ตีค่าราคาบ่ได้ นี่คือสิ่งที่ น้องเพิ่นมีน้ำใจอยากให้กินพี่น้องค่ะ เราสิส่งมาแต่โดนแล้ว ความว่า ความเกรงใจ ย้านเขาเจ้าบ่มีเวลา ย้านเพิ่นลำบากพี่น้องคะ เราก็โทรมาขอเบอร์โทร โทรมาขอที่อยู่ ได้เบอร์โทรแล้ว เที่ยวถามอยู่หั่นล่ะ ก็เลยคุยกันอยู่ กบเมืองศรี เอาจั่งใดเฒ่า เราคือจั่งอยากให้เราได้กินแท้ เพิ่นเลยว่า เอาให้เลาโลดว่าซั้น เขาเจ้าให้มาเราก็รับไป ด้วยความเต็มใจ กินบ่จ้ะ หือ
ซิมนำแหน่
เดี๋ยวหนึ่งสิปอกแม่มา
เป็นจั่งใด
เจ้าว่ามันออกคาวๆแหน่ว่าจ้ะ
แม่น
มันกินเนี่ย หือ โทษเด้อพี่น้อง ตอนแรกแล้วว่าบ่กินเด้อ
อ๋อ ซิมเบิ่งซื่อ
หือ กินกับโยเกิร์ตมันจะแซ่บ แต่วันไหน เมล็ดอ้วตาย กับโยเกิร์ตไป
เอาคือบ่ซ้อนใหม่
เดี๋ยวเย็นเหนือซ่อน ไม่ก่อนพี่น้องค่ะ ขวดเด้อค่ะ
สี่ป่ะ
ให้พี่น้องเบิ่งนะ
โยเกิร์ตใส่นำกันแล้วก็ส่งโคเล่โคเล่จั่งซี้ติ
<laughs> เออคานเข้ามาใหม่นะคะ ไม่มีการตัดต่อ
โคเล่โคเล่
จักเป็นอย่างในพี่น้องเวลากินออกคลิปเนี่ยจะเป็นคันเมืองนี้แล้วก็คันจมูก ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน นี่โปร เอาไปปลูกได้บ่
บ่ขึ้น
ซ่อนเก่าให้กบเมืองสี ช้อนใหม่ ให้ยายนิงนะคะ
เนี่ย แทนที่จะซ้อนใหม่เรา
กะเฮาก็อยู่น้ำกันดอกจ้ะอย่าถืออย่าซ้ากันเถอะ คันถือคันซ้ากันมันจะได้ตีกันนะ ใส่โยเกิร์ตเข้าไปเพราะ ยายหนิงมักรสนี่หรอ รสธรรมชาติ อุ้ย <laughs> ดูดนิ้ว จะเป็นน้องแล้วทรงพอดีค่ะ เพราะว่าอีกสี่หน่วยนี่ ก็สิกินไปเรื่อยๆพอดีแต่ว่าอาจจะมีเมนูแบบหวานๆเด้อพี่น้อง ผู้เพิ่นอยู่เมืองนอกเมืองนาแล้วเนาะ เห็นเพิ่นกิน หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ ปีกายนี่ สั่งมาจากเชียงใหม่ พันหาเงิน ได้พอสิบหน่วยบ่ฮู้ว่า เก้าหน่วยถึง มันเป็นหน่วยเขียวกลมๆ ทรงขึ้นหน่วยบักพร้าวนี่เด้พี่น้อง ตัวนั้นจะมีรสชาติออกขาวแหน่จักหน่อย แต่ยายหนิงก็มัก แซ่บคือเก่า อืม อีกจักหน่วยบ่พอ
บ่
อืม
อืม
สองหน่วยพอจ้ะกินโยเกิร์ตให้หมดจ้ะ เมนูสุขภาพเรียกเพิ่นว่า ถ้าย่านอ้วนกะ กินแบบนี้ เลียปากรวบๆ เอื้อนกินแล่นไส้เอื้อนไส้แล่นหนีพี่น้องค่ะ ห่างเทื่อก็กินปานคนป่วยว่าติ แบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าขอบคุณน้องจอยคนสวยนะคะแม่ค้าอยู่ที่ตลาดมีนบุรี นี่ค่ะ ไปแล้วเด้อพี่น้องค่ะติดตามคลิปใหม่จ้าสวัสดีค่ะ